ยันต์เก้ายอด หรือเรียกอีกอย่างว่ายันนวหรคุณ แปลว่าพระพุทธคุณทั้ง 9 ถอดมาจากบทอิติปิโส ได้แก่ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ ซึ่งหมายถึงคุณวิเศษของพระพุทธเจ้าทั้ง 9 ประการ โดยรูปแบบของยันต์จะมียอดแหลมทั้ง 9 ยอด แบ่งได้เป็น 7 อย่างคือ 1. 9 ยอดนพเก้า 2. 9 ยอดนพคุณ 3. 9 ยอด 16 พระองค์ 4. 9 ยอด 8 ทิศ 5. 9 ยอดคู่ชีวิต 6. 9 ยอดพุทธคุณ 10 และ 7. 9 ยอดทับหน้า พุทธคุณของยันต์ 9 ยอด เป็นที่เลื่องลือด้านอยู่ยงคงกระพัน เมตตามหานิยม ป้องกันภัยอันตรายจากศาสตราวุธทั้งหลาย ผู้สักจะนิยมสักไว้ที่ท้ายทอย ถือเป็นยันชั้นครู มักเป็นที่นิยมของผู้ริเริ่มสักใหม่ๆทั้งหลาย ยอดของยันมีความเป็นเลิศในด้านต่างๆ และมีความหมายต่างกันคือ ยอดที่ 1 มีความหมายว่าชาตรี โดนของหนักของเบา ของแหลมของคม ก็ไม่ระคายผิว ยอดที่ 2 แคล้วคลาด ศัตรูหมู่มารเหตุเพศภัยอันใด ก็แคล้วคลาดผ่านพ้นจากเราไปหมด ยอดที่ 3 กันภัย จากทิศทั้ง 4 บนบก ในน้ำ บนอากาศ ทำอันตรายเราไม่ได้ ยอดที่ 4 มหาระงับ ดับเรื่องร้อนเลวร้าย ขึ้นโรงขึ้นศาล เป็นความเป็นคดี ระงับดับหมดทุกเรื่อง ยอดที่ 5 ดับทุกข์ ทุกภัยที่เกิดกับตัว ความลำบากยากจน หน้าดำคล้ำหมอง ให้หายจืดจางไป ยอดที่ 6 สุขล้น ทวีความผาสุก ทั้งสุขภาพจิตสุขภาพใจ ยอดที่ 7 พ้นสงสาร จิตเกาะเกี่ยวกับธรรมะ คุณงามความดี รักชั่วประพฤติเลว ทำดีตลอดไป ยอดที่ 8 การงานรุ่งเรือง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เจ้านายรัก ลูกน้องหนุน เพื่อนร่วมงานดี ยอดที่ 9 พยุงดวง แก้ทุกภัยจากการกระทำ ดวงตก ดวงไม่ดี เพราะเวรกรรม บรรเทาลงโดยพลัน